แดงแสงระวีชนกับนินามคสชแดงแสงระวีชนกับนินามคสช ครับเดินทางมาถึงคู่เอกนะครับคู่เอกนี้ชนกันแปดล้านบาทนะครับ กันในใบปลิวฐานะจะเห็นสี่ล้านนะครับแต่ว่ากวางบอกว่ามีการทำสัญญา กันนกอีกไว้ละสองล้านนะครับก็รวมแล้วแปดล้าน กับแดงแสงระวีก้องในเล็กขายโคเคียงตะวันจังหวัดกระบี่กับก้องโกอังนั่นเองครับ ชนกับนินามคอสชเลือดนินซี่พร้อมก้องเจบิวขายโค เจบิวบาดังเบซ่านะครับพันตึกเนื้อเสื้อตายมาเจ็ดแปดครั้งเลยนะครับเนี่ยข้ามาแล้วนะครับนี่คือ นินามคอสชเลือดซี่พร้อมนะครับ ข้อขอบคุณกับนั่นปอมนะครับกับนั่นปอมกระบี่กับนั่นปอมไกลนาราครับ จัดให้มีการแข่งขันจัดให้มีการชนขู่ เท้าถ้ำนี่เดียวกับขู่นี้ที่ว่าไม่ธรรมดากับชาวกระบี่กับชาวต่างจังหวัดก็ได้แลกกันนะครับกับสนับสนุนสิ่งดีๆการโดยกำนันปอมนะครับ และการสมาคมกีฬาชนโคไทยนะครับ สมาคมกีฬาชนโคไทยโดย ช่างปืนคุณชาคริตรองตะวัฒน์นะครับ และสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือสจนันทภพเอืออารีสจลาแม่จังหวัดชุมพรนะครับสนับสนุนกัน เป็นประจำนะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับท่านได้แล่ว่ากับการช่วยกันคนละอิดคนละอุ้ยได้มันรถกัน <laughs> ขอบคุณอาวันบุญด้วยนะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับสนับสนุนสิ่งดีๆได้แล่ว่ากันครับ ข้ามาก่อนแล้วนะครับคือนินามคอซ่อช่อเรื่องนินซี่พร้อมของเจบิวขายโกเจบิวบาดังเบสานะครับ อีกสักครู่นะครับขู่ แปดล้านนะครับแปดล้านของจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าของปลอมไม่ใช่มาโปรโมทให้คนก้าวแลกกันมากๆไม่ใช่ครับ แดงแสงราวีนะครับชื่อพลอทีเดียวครับ แดงแสงราวีของนายเล็กขายโคเคียงตะวันครับ ดำแดงแดงดำครับ น้ำหนักอยู่ที่ควายแดงครับ ยอดก็ได้อยู่ที่ตัวดำนะครับ แต่ตัวนู้นก็ยอดก็ยาวนะครับ ขอบคุณตุกควายนะครับ ขอบคุณตุกควายขอบคุณกำนันปอมไกนาราขอบคุณอบตแชมป์ขอบคุณทุกท่านดีนะครับ รวมด้วยช่วยกันครับ สนับสนุนสิ่งดีๆท่านได้แล้ววัวนะครับ ขอบคุณไปยัง ครับสจนันทภพเอือรีสจละแม่จังหวัดชุมพรนะครับ จะไปแล้ว ครับ ขู ลานสถานเมืองกระบี่สถานอันดามันกับเจอ เริ่มเลยนะครับ เราเราเราลงไม่ได้นะไม่เคยก็พบก็พบก็พบอยากเหลือไปก่อน ก็พบอยากเหลือไปก่อนไม่เอา เลี่ยมหัวใจนะครับคู่นี้เลี่ยมหัวใจ จับนี้คือวัวเอินลานกับก้องจริงจากสนามกระบี่นะครับโดยกำนันปอมไกรนาราและทีมงานนะครับ จัดขึ้นมาแล้วก็รายได้กับแขกกำบัดส่วนหนึ่งนะครับบอกไว้กับ ซ่องโรงเรียนโรงเรียนบ้านนาออกับโรงเรียนบ้าน รายใหญ่นะครับเมื่อเดียวหมอเป็นทุนการศึกษาไปแล้ว หกหมื่นบาทโรงเรียนละสามหมื่นนะครับ ไล่ไล่ทันกันมาหมอไว้กับกำนันปอมในสนามนะครับ กดตุงไงสองหมื่นกับอะไรตั้งกาก็ไงหนึ่งหมื่นแล้วว่าจัดอื่นนี่อะไรอีกไงสักหมื่นครับ ครับเท่าแก่อ้อยเท่าแก่อ้อยด้วยนะครับหมื่นนึงครับขอบคุณมากมากทีนะครับนี่คือ การรวมกันซบตบทุนกับสร้าง สิ่งดีๆกันนะครับรวมกัน ราคาอยู่ที่ดำนะครับ ดำต่อสิบเก้าเลยนะ ปลายยอดมันดีครับ เรียกซัมเมอร์ดำแล้วครับ แทงไว้จนหน่อยกว่านะครับจนมาตามครั้ง
ลูกตายเลยนู้น เก็บปืนเก็บเออเด้งเลย เป็นมันได้มันวัด
นี่ปลายยอด ทองสมบูรณ์ชุดที่ตั้งกูนะครับ สมบูรณ์ชุดชุด ไปแล้วสี่นาที ผ่านแล้วสี่นาทีสี่นาที เย้ สี่นาทีครับสี่นาที ว่าจะเกิดศึกใหญ่ขึ้นมาสักศึกกับวัวชนนั้นเขาก็ต้องร่วนกันนานดีเดียวกับแล้วก็ พอติดกูแล้วก็ต้องประกอบเราอมต้องมาดูแล ต้องก้าวพื้นที่ครับ ก้าวพื้นที่เพื่อให้วัวตัวเองคุ้นเคยกับสภาพอากาศคุ้นเคยกับสภาพภูมิประเทศ คุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมกับ เรือบินมานะครับ ก็โม่ลำมาแล้ววัวชน
นักใจยุบ
นี่ ไอ้แดงกองเชี่ยหมากับเรามันอยู่ก็ปนมลูกพื้นทีกับลูกทีลูกที ชื่อปลอนะครับแดงแสงราวี ไม่มีวงเล็บ หน่อยตัวนะครับวัวที่ไม่มีวงเล็บ นี่น้ำก็ท่อชอเรือซี่พร้อมนะครับกล้องเจบิวไกโคเจบิวบาดังเมษานะครับ ควายดำเป็นการเดินทางมาครั้งแรกที่สนามกระเบียงนี่นะครับมันก็จนตกสนามนะครับโหเอกหลายๆสนาม
ว่ามันอยู่รอรอนี่
กีไปได้นี่จ่าเลยตัวแปลง
รอเนี่ยตานาไม่ปลื้มไม่รอหรอกพี่
ครับ
ไว้เนี่ยได้ตัดนะว่านี่ตัวน้ำเต้
ตัวแปลงกันยานครับ รอนจีไปตอนนี้จ้ากับได้ปัดลมมาตัวก็เย่เกินเตอตา
ว่าไม่เอา เอาได้เอาได้ ไม่เก็ตนะ
เจ็ดนาทีบ้านเลยเจ็ดนาที เจ็ดนาทีครับ บ้านเลยเจ็ดนาที ก็ว่างมาแต่ละนี่ ก็ว่างมาแต่ละตัวสามชั่วโมงไป มาลำอยู่ข้างขอกันวันนี้รอยเผื่อนว่างทัดก่อน ชนกัน ชนคลาสสิกกันแบบนี้กูนี้ชนคลาสสิกชนฝีมือด้วยกันทั้งท้องควายนะครับ ไม่ประเภท ป้างจ้าไม่ประเภทโรด อะไรแปดนาทีนะครับท่านผู้ชมกับแปดนาที
เอาเลย มันไม่มีตัวกลาง ไปเป็นตัวกลาง
ครับ สถานการณ์ยังสู้ที่มาครับ ควีมือพอครับควีมือนี่ครับ จอมยุทธเจอครับจอมยุทธ เวลาปลาดับกันแล้วก็ดูดี
แปดโลแปดตัวน้ำมันโตแปด
นี่
จ่อไม่ได้ข้ามมือ ไม่ได้ข้ามมือเลย น้ำมันโจนี่มันนั่นเลย มันก็ราคาเตา
ดำกันชนแบบใจเย็นนะครับ
ได้ครับ
แดงได้ทางความเป็นลูกตีได้งามนักแต่เสียเปรียบเรื่องไฟชนกระดูกชนนะครับ นี่มันสะบัดยอด สะบัดยอดนั้นกับ กอดจ้อก็เฉยเฉยนี่ นี่ ไอ้ดำแดง นี่ประโยชน์ นี่
อ่าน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 เลย อ่านเลย อ่านเลยไว้ไว้อ่านเลย เอาไว้ไว้
ไม่ให้แต่ไม่นะ ผมไปผมไปผมไป ยา
น้ำตรงนั้นอย่าไว้เวลานะ
ไม่นะเราไม่ตีดูไปนั่งน้อยเจ้าลูกโป่ง
ต่างควายต่างไก่เลี่ยมหนาของตัวเองนะครับจึงได้เซ็นสัญญาชนกันครับ เขาก็เชื่อว่าควายแดงก็สู้ได้ควายดำก็เชื่อว่าสู้ได้นะครับ มาลงตัวที่สนามบานรายแยกกระบี่นะครับชื่อเดิมของสนามแห่งนี้คือ สนามกีฬาชนโคบานรายแยกจังหวัดกระบี่นะครับพอหลังจากที่ว่าช่างทรายเข้ามาบริหารจัดการแล้วนะครับก็เปลี่ยนเป็นสนามจังหวัดกระบี่นะครับ อยู่ที่บานรายใหญ่เหมือนเดิมไม่ได้ใหญ่เลยเปลี่ยนชื่อกับเหมือนสนามเข้าปรีดีเปลี่ยนชื่อเป็นสนามตุงตรงที่ที่นะครับปานนั้นเลย
รับแล้วเนี่ยสิบหกนาทีเนี่ย
สิบห้านาทีกว่าครับสิบห้านาทีกว่าแล้ว ในว่าหน้าจากนครศรีธรรมราชเป็นกรรมการตัดสินนะครับแต่ประธานกรรมการตัดสินจีขาดในว่าเจ็บนะครับอยู่ข้างใน เป็นบุคลากรทางวัยชนที่มีคุณค่าดีนะครับ ครับนี่คือการชนระหว่างนิลคอซ่อชอนะครับ กับแดงแสงระวี ผ่านไปแล้วที่หกนาทีนะครับผ่านไปแล้วที่หกนาที
ตอนสามสิบเก้า แดงเสียงราวีติดจี้มา แดงเสียงราวีติดจี้มา
นี่ไอ้แดงนั้นไป คอซ่อชอก็โต นี่ ไอ้ดำตุงก่อนไอ้แดงก็โตขึ้นมาไม่ได้ใจปลายยอดแต่ว่า อาข้ายังอยู่ที่แดงไอ้แดงกดไป ได้ควายดำได้ควายดำ ไอ้ดำป่าดอกอัน ดำป่าดอกอันสวย
เรา ร่วมครับ ว่าอย่างนี้
ใจปลายยอดเดินกลางมา
สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ด ต่อสิบเจ็ด หกถึงแล้วนุ่งกันว่ากัน
ไอ้กอดจ้อใจปลายยอดแมนแมนแน่นแน่นเข้าไปเลย นี่ ไอ้ดำมันจะนุกอยู่ควายเดียวนะ แดงยังเดินหน้าเอา แดงเดินหน้าแล้วเอา นี่ แดงยังพงเข้าไป ยี่บกนาทียี่บกนาที แดง แดง ลาลาควาย ขอโทษจอนี้กับชายปลายยอดได้แม่นยำดีแล้ว ยี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบเจ็ดนาที นี่
เออเอา นายเดี๋ยวดิหยุด เดินเดินนายเออเดินมา เดินนาย
นี่ นี่ไอ้แดงยังเดิน ยี่สิบแปดนาทีผ่านแล้วยี่สิบแปดนาที นี่ ยี่สิบแปดนาที
เห็นจุดจุด เห็นจุดจุดเลย ดังที่ ดังที่ ดังที่
อะไร
เลย
นี่ปลายยอดควายดำก็มีอยู่ตลอดกับคอสช นี่ไอ้แดงพวกเขาใส่เฮ้ยได้ดำไปลัง ไอ้แดงคอสชไปลัง
ไม่เด้งไม่เด้ง ไม่เด้งไม่เด้ง
ไม่เล่นก่อน มันเบิดดำเลยครับ
นี่ ราคายังอยู่ที่เสมอดำนะครับไอ้ดำสร้อยล่างไอ้แดงผมก็ใส่ ไอ้แดงผมก็ใส่ นี่ไอ้แดงผมก็ใส่ แดงผมก็ใส่ไอ้ดำสะบัดหยอดใส่ไอ้แดงเดินเข้ามา แดงแซงราวีนะครับแดงแซงราวี วีไปวีมาเนี่ย นี่ แดงไก่จอมดื้อจอมตลอดนะครับ
ไม่เล่นไม่เล่น
ไอ้แดงต้อยมัง
ไม่เล่นนี่ เยี่ยวเลยกันตัวนี้ไงเยี่ยวเลยกันเอ้ยไปจะไปเถอะ ไม่เล่นนี่ตัวดำมัน
ไอ้ดำไอ้ดำสะบัดหยอดใส่ได้มากว่าครับที่ป้านมา
เฮ้ยเฮ้ยทำเร็วทำเร็ว
แดงไปลัง
เฮ้ย ช่วยกันเลย เนียนเม็ดแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย แม็กแม็ก
ไอ้แดงเป็นตัวต้อยกันนาทีนี้
เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปลอยไปลอยบังเลย
ไปลอยอ่ะเบิ้ลเฮ้ย ไปเร็ว โอ้โหจะเบา เอ้ย โอ้ยแม็กกี้โบมาเล่มาเล็บ ไม่ต้องมาเล่ เอ้า ยอดยอดยอด เฮ้ลงมา
สามสิบสี่นาทีสามสิบสี่นาที
เฮ้เป้าลงมาลูกเฮ้เป้าลงมา
แดงกอดซ้อจอนะครับแดงกอดซ้อจอตันไม่อยู่ แดงกอดซ้อจอนะแดงแสงราวีตันไม่อยู่
เฮ้ย
นินกอดซ้อจอกับนินกอดซ้อจอได้หมายเดียวครับ สามสิบสี่นาทีนินกอดซ้อจอได้หมายเดียว
ตัวเต่าๆกันนั้นจะเวียงรถ นี่มันจุ้ง
ครับแดงแสงราวีนะครับนาทีนี้ครับโดนปลายยอดมาครับ มันก็สู้ดีโทษเราทีเดียวครับ
ไปบ้างราคาหกเราไม่เลย แล้วก็ไปบางปันลอย
อร่อยอาเบิ้ล ใจมันบังไม่ปนเลย
อย่าไปซีเรียสเลย
เอาทำเอา
นินกอสชชนะนะครับสามสิบห้านาที นินกอสชเป็นควายชนะครับสามสิบห้านาทีสามสิบห้านาทีนินกอสชเป็นควายชนะครับสามสิบห้านาที สามสิบห้านาทีครับสามสิบห้านาทีกอสชชนะครับ